เนื้องอกรังไข่ เป็นภาวะที่อาจเกิดในเนื้อรังไข่ หรืออยู่บนผิวของรังไข่ก็ได้ หรืออาจเป็นก้อนเนื้อ หรืออาจเป็นก้อนยื่นออกจากรังไข่ โดยมีก้านเชื่อมติดกับรังไข่ พบภาวะนี้ได้ในผู้หญิงทุกวัย แต่พบมากในหญิงวัยเจริญพันธุ์ ส่วนใหญ่จะเป็นชนิดที่ไม่ร้ายแรง แต่ที่เป็นมะเร็งรังไข่ ซึ่งมักพบในผู้หญิงอายุมากกว่า 50 ปี พบได้เป็นส่วนน้อย
ค่ะชื่อชุติมากลัมพากรนะคะ เป็นพนักงานบริษัทเอกชนค่ะ ป่วยเป็นเนื้องอกในรังไข่ ก็ตอนแรกที่ก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองป่วยเป็นอะไรก็คืออาการจะมีอาการที่ปวดท้องมากค่ะ ปวดท้องจนถึงขั้นที่ลงไปนอนกองกับพื้น แล้วทีนี้ก็เลยไปหาคุณหมอ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณหมอบอกว่าเป็นโรคกระเพาะอาหาร แต่พอตรวจไปตรวจมาจึงพบว่าตัวเองเป็นเนื้องอกในรังไข่ ก็ขนาดเนื้องอกก็ประมาณ 4 เซนค่ะ ก็รักษาไปตามที่คุณหมอแนะนำก็คือรักษาไปตามอาการ แล้วก็ในช่วงนั้นคือรู้จักในเรื่องของผลิตภัณฑ์เซอร์นิตินอยู่แล้ว ก็จึงไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ไปศึกษาว่าควรจะทานสีไหนบ้าง ซึ่งสีที่ทานเข้าไปก็เป็นตัววิกัสน้ำตาลแล้วก็สีม่วงค่ะ3สีก็ทานควบคู่ไปกับการรักษากับคุณหมอค่ะ ก็รักษาไปตั้งแต่ตอนนั้นที่เจอก็คือประมาณเดือนมีนาคมปี 59 รักษาควบคู่กันพอไปตรวจอัลตราซาวด์อีกครั้งตอนเดือนพฤษภาปีเดียวกัน 59 ก็คือเนื้องอกที่เป็น 4 เซนนี่คือยุบไปแล้วค่ะ อาการปวดท้องค่อยๆลดลงจากที่ตอนแรกปวดมากปวดบ่อย ก็ประจำเดือนก็คือเริ่มดีขึ้น อาการดีขึ้น จนปัจจุบันก็คือหายเป็นปกติเนื้องอกยุบเรียบร้อยแล้วค่ะ ตรวจอัลตราซาวด์ไม่เจอแล้ว ใช้เวลารักษาจนเนื้องอกยุบประมาณ 4 เดือนค่ะ แล้วก็ทานเซอร์นิตินต่อจนถึงปัจจุบันค่ะ
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ